เสียงจากเหอือคำรามขึ้นการผจญภัยเหนือสายน้ำของก็เริ่มต้นจากท่าเหือหนากสังเหือห่างเยาวลลำน้อยพาเฮาลัดเลาะผ่านสายน้ำที่กว้งใหญ่นี่คือดินแดนที่ถือขานน้ำวามหานทีสี่พันดอนระวางทางสายลมเย็นๆปะทะใบหน้าพร้อมกับวิวทิวทัศน์ของดอนน้อยใหญ่และวิถีชีวิตเาาประมงที่ผูกพันกับสายน้ำแห่งนี้มา่หลายส่วคนใช้เวลาเพียงบด่ดล เฮาก็เดินทางมาฮอดจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างดอนเดดและดอนคอนสองเกาะนี้เปรียบเสมือนคูแฝดแห่งแม่น้ำของดอนเดดเต็มไปด้วยสีสันของนักท่องเที่ยวส่วนดอนคอนนั่นสงบเงียบและเต็มไปด้วยห้องหอยประวัติศาสตร์และที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางทั้งบกเพื่อมุ่งหน้าสู่เป้าหมายของเฮาอันนี้จ่ายราคาเท่าไรนี่นะทราบเตทรทพัน

30, 000, 30, 000าาามันนคปีรถยินดีต้อนรับสู่ดินแดน4,000ดอนการเดินทางของเฮาเมือนี่บ่ได้เริ่มต้นที่ปลายทางแต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ก้าวทำอิดที่เขาขึ้นจากเหือณจุดบริการรถฮับทรงแห่งนี้ เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกทุกคนตางม,มีจุดหมายเดียวกันคือการไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของตาดหลีผีแต่ก่อนจะไปฮอดจุดนั้นขอให้ทุกฐานปล่อยใจให้สบายขึ้นนั่งเทิงรถสองแถวขั้นเก่าแต่เกา่าปล่อยให้สายล้มธรรมศาสตร์พัดพาความวุ่นวายออกไปการผจญภัยน้อยๆบนเส้นทางสายประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเพียงบดลที่รถเคลื่อนตัวออกมา ภาพที่ปรากฏอยู่ทั้งหน้าคือขั้วประวัติศาสตร์ฝรั่งขั้วแห่งนี้โบแมนเพียงแค่ทางเสื่อมระหว่างดอนคอนและด่อนเดดเท่านั้นแต่มันคือขั้วที่เชื่อมต่ออดีตและปัจจุบันเขาไว้ด้วยกันล้องเหลียวเบิงสองข้างทางฐานจะเห็นสายน้ำของที่ไหลเอื่อยๆเฮือนแพรและห้านอาหารที่ตั้งเรียนไล่อยู่แคมลาบนเส้นทางเส้นเดียวกันนี้เขาจะสวนทางกับนักท่องเที่ยวที่ปั่นรถสีบอย่างซาซาซึมสับบรรยากาศแบบโบเลงฮีบ แสงแดดที่สาดส่องลงมากระทบใ่ผืนน้าเกิดเป็นประกายและยิบระยับนี่คือสเสน่ห์ของดอนเดดดอนคอนที่หาเบิงบได้จากบอนอื่นฮู้บอกว่าเส้นทางที่รถเทากำลังแล่นผ่านอยู่นี่เคยเป็นเส้นทางรถไฟสายทําอิดของเราเมื่อเฮาเดินทางเลิกเข้ามาเขาจะพบกับห้องห้อยของปวัติศาสตร์ยุคอนาณิคม หัวรถไฟอายุห้อยกว่าปีที่จอดสงบนิ่งอยู่ข้างทางคือพญานป่ปางเอกที่บอกเราเรืองราวในสมัยก่อนในอดีตมันเคยเหตุหนาทีคนทรงสินค้าข้ามพ่านแกงน้ำตกที่หุ่นแหงแต่วันนี้มันได้กลายเป็นอนุสร์สถานให้เขาได้ยุดบึงและระ,ะลึกถึงความเปลี่ยนแปลงของการเวลาออกจากเขตสุมสนเส้นทางจะพาเขาเข้าสู่ความเงียบสงบของธรรมชาติสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ดงมะพร้าวที่สูงเสียดฟ้าและปาภัยที่โอนเอ็นไปตามลมเขาอาจจะเห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายโครงสร้างเฮือนไม้ที่กำลังปลูกสร้างสาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติถนนหนทางอาจจะบ่ได้ห้าบเพียงเสมอไปมีขุมมีบ่อบ้างแต่นั่นก็คือรสชาติของการเดินทางในแบบโลคคลอย่างแท้จริงมันเหตุให้เฮารู้สึกถึงการผจญภยัยการได้ออกมาสัมผัสโลกกว้างโดยบ่ต้องปรุงแต่งอย่างหลายและแล้ว การนั่งซ้มวิวของเขาก็ใกล้จะสิ้นสุดลงเสียงเครื่องจักรลดค่อยเบาลงแต่สิ่งที่ดังขึ้นมาแทนทีคือเสียงกล้องกังวานของมวนน้าม,มหาศาลนั่นคือเสียงของตาดหลีผีหรือตาดสัมภมิรจุดหมายปลายทางที่ล้อถาเขาอยู่การเดินทาง4หานาทีผ่านมาอาจจะเบิงขึ้นสัน่นๆแ,แ,แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวตั้งแต่ทาเหือขัวประวัติศาสตร์จนถึงปลาไม่เขียวขจีขอให้ทุกท่านเกี่ยมพอม เพราะความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอยู่ทางหน้านี้แล้วยินดีต้อนหับสู่ตาดหลีผีใครเฟือใครเฟือเป็นนี่ตัวไทเฟือกีกมีกระเบียกอขกปุ่นก็มีนะน่นกินกระปุ่นนี่กระปุ่นได้เออเกปุ่น็นนีนะมาที่้นบุญนลเี่ยโอ้คนละแบบกันฮะไม่นะเออึงอาหารอ้อ้ออเด้อายาเาเายาเาาเ ไปค่ะสีไปเลาะก่อนเอ๊ะใตรตำโอ้เมนียงนี่ป้าปาลาที่เขาไปเที่แก้วนะปลาลอยกระปุกเอาปลากระเต้าเลยเนี่ยม่นบ่แม่นบ่พี่น้องปลากระเต้าบ่เออโอ้ปุ๊กเท่าไรเนาะซามก่อนเด้อปุ๊กเท่าไรเออซ้ำปุ๊กแสนนี่น้ำมะเข้านำ้ำอ้อย อ่าๆโอ้ล huh. ็อกกันล็อกกันอ่าตัวนี้แม่นหยังนี่แม่สนะแม่นหยังขันตอนต่อไปขันตอนแม่นจักได้เบิ่งนัตคนเล่าอคนเล่าเสียเท่าคนเล่าเสีย33ันมีดันมีดข้าฟีเออสบาย แจงอยู่ไช้อะไนี่นะตัวไทยพุกก็ได้นะสะวรรค์ปั่นแจงธรรมชาติปั่นแจงป้าวัยเจ็ดสิบรันกันหลายปีทางไปหาดทรายโอ้จุดเด่นเป็นตน้ตนต้นไผ่เนาะเออนับต็กลีถีเด้ยบอกที่ในนั้นเะนี่ยนะจุดเด่นตัวนี้เป็นต้นไผ่เนาะ จุดเด่นตัวนี้เพิ่นกรบโบมีขัวเออขัวขัวยังหรันขัวขาไม่ใช่ขัวเป็นเร่อขัวให้เบิ่งน้ำตกเครื่องกาดน้ำตกเป็นอ๋อน้ำตกเออขัวขึ้นไปเบิ่งน้ำตกมีขวบมีสลิงมีสลิงก็ได้มีบ่เขื่อนลีพีแม่นเดี๋ยวเภาไปเบิ่งกี๊ไก่ได้บ่ได้ได้ที่มังวงขุ่นเฮ็ดเออมันยางเขาไปเลยเนาะแม่นอ่าผืนเฮ็ดเป็นขวไปเนาะมัน้านอาหาราอาหารหมดตัวนี้ ไป,ไปไปทางใดไในน่ำไ,ไปทางใดก่อนนี่ไปทางใดได้ไปชี้ก่อนพาะชี้เบิ้งตัวใดก่อนนี่น้ำขวดไปพุ่งย่างยางไปตัวนี้ก่อนจะคอยไปเบิ้งตัวนี้ตัวนี้ก็งามเลยนั่นเป็นท่านอาหารเออาหารกับไปถ่ายชื่อกับไดนที่ไปยืนเบิ้งชื่อกับไดนที่จริงสัตว์สิทธิ์ุพรมีกับกาบเอา้าให้อยู่ดีมีแห้งให้ปลอดภัยเด้อปอดไผ่ไฮโซไฮระไฮโซด้วยฝึกหวยรวยเบือนได้มาแล้วก็ให้ได้มาอีก โอ้หงำหงามงำคุ้มค่าสมราคาเลยสมราคาสมราคาอันตรายหามลงจุดนี้เออฝรั่งเออฝรั่งบางลงว่ะตายแล้วเขามันตกกว่าตั้งโดดไปซื่อโดดน้ำเออโดดน้ำแล้วไปถือหินอ่ารอบเลยอะไรรอบหม่นโอเคโอเค Để mà không dừng lại gì tiếc của em Nằm túc tạt ly phí Nhìn thường nằm túc tạt ly phí ต้นต oh, ันน oh, no. huh. ี้แห้งตวนเล่นกุมาจฮะเ้ตูเว้ยตะกีมันพลังต้นลงไปเหร่นเนาะโอ้พลังต้นต้นบริยานเนาะแล้วก็บ้อบไปเนียเอเันจันนะจันจันใส่แนปาใส่เอปาเออป่ามันเล่นสิ เด้อแปลกโอ้ถือเปตัวใหญ่โอ้โลติฮาราโลคุณนนี้นี่โอ้วิวลักลานเลยพี่น้องงามงามงามอันไหนไมยังอ๋อ่อยเนะอ๋อสมเนาอถึงสมเนาอถึงถ่ายหปเนาอ สลิงเขาสลิงวะเออเนี่ยผกขี้เออพวกขี้สลิงเอสลิงเล็ขี้สลิงขี่วะกาขี้วะย่างแม่ไปย่างขี่แม่แนแนันิตาอยู่องเดินสลิง ที่ที่นี่น่ะจะจริงมันเป็นซ้ายน่าแบบอ๋อเบืองน้ำงามหลายพี่น้อง

คยมาบ่จังคยมาเรื yeah! ่อยหรอทางแรกกคือกันเนาะติจองนี่จองรถนี่สลิงข้าเจ้าแหละไส่ทส่สัมผัสคนหนำ็นหูเรื่อง ลีกลีก,ล,กลีกข้างให้นักท่องเที่ยวคนนะี้สบายดีมวนบอโอลงไปได้มวตัวนี้เพิ่นบ่หามเนาะเพิ่นบ่ล้อมแสดงว่าเพิ่นบ่หามเนาะมาเรื่อยบอ่เจ้าจะมาจากเทือล่ะจี่เทือ่รับบอทำ เ,เปิดร่นแล้ววะอันนี้หลายปีจิบชาปีลำบ่แต่ว่ามันเกิดมันมีมาแต่ร่นแล้วเนาะไเพิ่น,น,น,เ,ปนเปิดปีท่องเที่ยวเปิดในท่องเที่ยวนี่กันหม่ๆนี่เนาะโอ๋อบนับนปลายลมมาเลยแบบน,นี้เนาะ ปันป่ามัดสาเลยเนาะ

เป็นหันอาหารเนาะหันอาหารมาดีใครเออกาแฟน้ำปั่นน้ำข้าว สามพับห้าพันหรอถึกยางวะน้ำดื่มเด้น้ำดื่มก็มีเออน้ำดื่มซะหักเจ้าน่อยฮะจะออกมาเอาซะนเจ้านอยเจ้าน่อยออกมาซื้อไปถ่ายหูก่อนแป๊บเดียวนี่เป็นกลางหันใส่โมใส่โมตื่นเนาะ มันใส่บดไแล้วมันพิ้งเลยนี่เอาไปสู่เป็นใส่โมเตอร์ใส่อนะเดี๋ดีใส่น้ำมันน้ำมันลูกไฟฟ้าไฟฟ้าใส่ไฟฟ้านี่ดิเขาก็สิเปิดอะไอยู่ที่นี่เขาปูนมนามใส่และนี่คือ รางวันของการเดินทางภายหลังที่ผ่านเส้นทางอันขดเคี้ยวและขัวข้ามการเวลาภาพที่อยู่ต่อหน้าเขาตอนนี้คือมหานาทีสีทันดอนในมุมที่ดุด,ดันและทรงพลังที่สุดใส่น้ำาของที่เคยไหลเอื่อยได้เปลี่ยนเป็นกระแสน้ำที่หุนแหงกระทบใส่งอนหินน้อยใหญ่จนเกิดเป็นฟองสีขาวพลนไปทั่วบริเวณงนหินที่วางเลียนไายสลับซับซ้อนเปรียบเสมือนประติมากรรมธรรมชาติ ที่ถือสายน้ำกัดซอะมาเป็นเวลาพันพันปีบ่อปแปลกใจเลยที่คนบูหานขนาดน้ำบอนนี้ว่าลีผีความงามที่แฝงไปด้วยความย่านกลัวแต่กระเตมไปด้วยสเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เฮาต้องมาเห็นด้วยตาของตนเองจากครั้งหนึ่งในชีวิตการได้มานั่งฟังเสียงธรรมชาติปล่อยให้ละอองน้ำเย็นๆตีใส่ใบหน้ามันคือการเติมพลังให้ชีวิตได้อย่างดีที่สุดขอบใจที่ห่วมเดินทางมากับเฮาตั้งแต่ถ่าเหือจนฮอดตาลีพี ถ้าทานมักบรรยากาศการท่องเที่ยวลาวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามสองของเฮาไว้แล้วพบกันใหม่ในการประจนภัยข้างหน้าสบายดี